เจอชีสกับไข่ข้นแบบนี้ใครจะทนไหว ยืดเยิ้มให้สุดกับข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นจาก Pepper Lunch แค่ได้ยินเสียงกระทะฉู่ฉ่าซู่ซ่าก็ใจละลายแล้ว ข้าวเปปเปอร์เสิร์ฟมาในกระทะร้อนหอมกลิ่นพริกไทย กับไข่นุ่มๆชีสเยิ้มๆรสชาติเข้มข้น สั่งเป็นเซตคุ้มกว่ามาพร้อม side dish และเครื่องดื่มเริ่มต้นแค่ สองสี่เก้า มีให้เลือกสั่งกันถึง สาม เมนู เบคอน ไก่นุ่ม และไส้กรอกหมูแฟรงก์เฟิร์ต สามารถเลือกอร่อยกับข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นได้ สอง วิธี วิธีแรกให้ราดไข่กับชีสใส่เครื่องด้านข้าง ผัดข้าวกับข้าวโพดเข้าด้วยกัน ชีสยืดไข่เยิ้มกินกับข้าวเกรียมๆแบบนี้นี่คือ perfect combo วิธีที่ สอง คือเทไข่กับชีสลงไปแล้วผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากัน ได้ออกมาเป็นข้าวผัดหอมอร่อยรสชาติเข้มข้นจากไข่และชีส สามารถปรุงรสเพิ่มได้ตามชอบด้วยพริกไทยหรือซอสสูตรเด็ดของ Pepper Lunch เลือกกินเลือกปรุงได้ตามใจแบบ ดี ไอ วาย ที่สำคัญอย่าลืมสั่ง crispy cheese เกี๊ยวซากับเบคอน corn cheese มากินคู่กันเพิ่มความฟินข้าวโพดเบคอนกับชีสเยิ้มๆแบบนี้เข้ากันดีเหลือเกิน เกี๊ยวซ่าห่อชีสกรอบๆนี่ก็ของดี ตามมาลองความยืดเยิ้มฉ่ำว้าวของข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นกันได้ ตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นี้ ที่ร้าน Pepper Lunch ทุกสาขา